เคยแบ่งเลยไอติมก็มี
เลี้ยงหน่อย
ป้าไม่เอาตังค์มา แล้วใส่ที่นี้เขาเลี้ยงเลย
แม่ล่ะแม่มากับแม่หรือมากับพ่อ
เก็บบรรยากาศ
มาคนเดียว
นี่แหละอ๋อพ่อพ่อ
ตลาดนัด ควาย
บ้านก็ฐานะดีกับป้าอ้อยยังเยอะ
ไม่พ่อเขาทำงานรวยไม่เหรอทำอะไรสแตนเล่เหรอ
บุพ่อทำงานโรงเบียร์เงินเดือนตั้งหลายหมื่น
อ๋อเหรอนึกว่าทำสแตนเล่
โอ้โหพ่อเขาทำงานโกเดือนหลายตังค์ จะมาเอาอะไรกับป้าอ้อยป้าอ้อยไม่มีรายได้อะไร
ขายท่ามกลางสายฝนนะบอกลูกค้า ฝนตกก็สู้ตกลงมือหนึ่งเขาจ่ายไปเนี่ยไม่ได้อ่านเลยมันมีข่าวปลอมเยอะเลยไม่กล้าไม่รู้ว่าอันไหนจริงไหน
เขาก็บอกว่ามันจะได้นะ แต่ไม่ใช่กุมภาแล้ว
เงินดิจิตอลเหรอ เขาบอก
เพื่อน
อ่า
เริ่มเดือน
บอกว่า
ดิจิตอลวอลเล็ตหมื่นหนึ่งอะไรของมันอ่ะ
กุมภา
ไม่รู้เพื่อนที่บอกว่ามา
อืม อยากได้กันวะล่ะ
เขาบอกว่าไอ้เศรษฐามันยื้อเวลาเฉยกลัวคนออกมาประท้วง กลัวออกมาคนมาไล่
ก็ได้แล้วก็ได้ด้วยแหละเงี้ย
ไม่ออมสินก็ไม่ให้กู้กรุงไทยไม่ให้กู้แล้วไม่เอาเงินจากไหนล่ะ
ก็ว่ากันไป อืม
ยังวางกันได้ให้
มันก็มีปัญญาหากู้กันเองอ่ะโอเค
ทุกวันมัน กู้ ไอ เอ็ม เอฟ ใหม่เหรอทักษิณก็ใช้หมดไปแล้วไม่เหรอกระชวนอ่ะเนาะ
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ เลยนะ ตามหาบัวเนาะใช่ไหม
เก็บบรรยากาศ
ทำช่วยชาติจะกู้ใหม่
<coughs> หลังฝนตก
เราไม่เท่าไหร่สมัยคุณโอสมัยลูกหลาน ด้วยนี่คือ ที่
บรรยากาศชิวๆเพลินๆ
เขาถามว่า ไม่ที่ชอบเดินดูไหนที่ไปตั้งแต่วันที่
ไส้กรอกอีสาน ละ เอ้ยไส้กรอกอีสานมาวะ ร้านไส้กรอก
ไปวัดไหน
ปิ้ง
ไม่วัดไหนไม่บอก
อืม
เขาสะพาน
แซ่บตาม รสลิ้นของ ผู้เบายาม
ไม่สนชนหมด
สำราญบ้านนา
สวัสดีครับ
หลายอย่าง ไม่กินอะไร ล้ำ
ไม่กินไอติมแล้วไม่เหรอ ไอติวไปไหนอ่ะ บวชมาเหรอ
พอได้ไหม
ได้ ได้
ไม่ไม่ต้อง
ไม่กินถึงไม่แบ่งขอกินคนเขาไม่ให้ ระวังนะน้ำท่วมบ้านพี่อีเหลือมเลื้อยเข้าบ้านเมื่อเช้าน่ะ
ตำรวจ ไม่กลัว ต่อไปนี้ผมไม่อยู่กับพี่แล้ว
นะเดินเข้าบ้านที่สอง
ผมไม่อยู่กับพี่แล้ว
ระวังนะทำตอนที่เหลือม
จำไว้ผมกับพี่
ทำเรือนขวานะระวัง
ทำอะไรถ่ายรูปอะไร